ช่วงที่สองครับกับปัญหาวัยรุ่นท้องก่อนวัยนะครับในช่วงแรกเราก็ได้รับเกียรติจากหม่อมหลวงปรียพรรณ ศรีธวัชนะครับอดีตสมาชิกวุฒิสภาท่านก็ให้สัมภาษณ์ก็ให้ความคิดเห็นปัญหาแรกที่จะต้องแก้ไขคือครอบครัวใช่ไหมฮะเสร็จก็คือในเรื่องของการให้ความรู้เรื่องเพศศึกษา
ครับ ครับ
นะครับสำหรับในช่วงนี้เนี่ยผมจะขอเข้าในส่วนของวิชาการนิดนึงนะครับเพราะผมคิดว่าเรื่องนี้ควรจะนำเสนอแล้วผมก็ใช้นำเสนอแล้วก็สอนเด็กวัยรุ่นนะครับที่ลงไปทำกิจกรรมตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นเห็นว่าเป็นโครงการหนึ่งที่อยากจะให้ภาครัฐเนี่ยเดินต่อเพื่อส่งเสริมและให้ความรู้กับเด็กๆใช่ครับ
ครับ เข้ามามีส่วนร่วม ใช่
นะครับ ทุกครั้งที่ผมไปเนี่ยนะฮะผมก็จะนำเสนอเรื่องสถิติของสาธารณสุขนะครับอาจารย์โรจนศักดิ์ซึ่งตรงนี้ผมเห็นแล้วผมตกใจนะครับไม่ทราบ PowerPoint ขึ้นทันป่ะนะฮะถ้าขึ้นได้ขอให้ขึ้นหน่อยนะครับครับสถิติเนี่ยนะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนี่ยนะครับประเทศไทยเนี่ยมีแม่วัยใสนะครับหรือแม่ที่มีอายุกว่า สิบแปด ปีในอัตราที่สูงถึง ห้าสิบสี่ คนต่อ หนึ่งแสน ประชากรวัยรุ่น หนึ่งแสน นะครับ ห้าสิบสี่ คน สูงกว่าเกณฑ์ที่องค์กรอนามัยโลกกำหนดก็คือ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับกำหนดไว้ว่าไม่ควรเกิน สิบห้า คนต่อ หนึ่งแสน ประชากรวัยรุ่น แต่ของเราล่อไปถึง สี่ เท่าตัวนะครับโดยประมาณนะครับซึ่งสถิติที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เนี่ย วัยรุ่นเนี่ยอายุต่ำกว่า ยี่สิบ คลอดบุตรเฉลี่ยแล้ววันละ สามร้อยเจ็ดสิบ คน แต่ถ้าเรามองย้อนหลังกลับไปเมื่อปี ห้าสาม ครับปีปีเดียวนะอาจารย์โรจนศักดิ์เรามีวัยรุ่นเนี่ยอายุต่ำกว่า ยี่สิบ ปีคลอดบุตรเฉลี่ยแล้วแค่ สองร้อยสี่สิบ คน หนึ่ง ปีมันกระโดดขึ้นมาเป็นร้อยคน อันนี้คือสถิติที่น่ากลัวนะครับแล้วก็พบอีกว่า เด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเนี่ยคลอดบุตรเฉลี่ยวันละ สิบ คน นะครับ สาเหตุหลักที่ทำให้ท้องนะครับ เกิดจากความจำยอมแล้วก็ถูกข่มขืนนะฮะอันดับแรกเนี่ยคือแฟนแล้วก็เพื่อนนะครับแล้วก็ท้องโดยคนสนิท นะครับคนสนิทนี่ก็มีญาติสนิทนะครับ
ก็ก็อย่างที่บอกอะฮะญาติสนิทเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านนะครับท้องโดยคนแปลกหน้าเพื่อนของเพื่อนแล้วก็ท้องโดยคนที่ไม่รู้จักอันนี้ก็คือถูกหลอกหรือว่าถูกฉุดข่มขืนตรงนี้คือสถิติจากน้อยนะครับ ประเด็นที่นะครับที่วัยรุ่นเนี่ยต้องคิดให้เป็นเนี่ยนะครับคือเรื่องท้องไม่พร้อมเนี่ยถือเป็นเรื่องเศร้าอย่างหนักสำหรับผู้หญิงนะครับ
เนื่องจากว่าประเด็นนี้คุณไชยรันเพราะเนื่องจากว่าท้องไม่พร้อมเนี่ยคือบางครั้งก็ขาดความรู้
ครับ ครับ
นะฮะ
ขาดความรู้ไม่เท่าไหร่นะครับปัญหาเนี้ยจะโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างเดียวไม่ได้
มันไม่มีทางออกอะ
ครับ สิ่งสำคัญที่สุดเนี่ยความรับผิดชอบที่หายไปของผู้ชายเนี่ยจะต้องรู้จักคิดนะฮะแล้วก็คิดให้เป็นแล้วก็เป็นเหมือนกับปัญหาที่มันเกิดแล้วมันไม่ใช่ปัญหาที่ผู้หญิงจะต้องแก้คนเดียว
ตรงจุดนี้เนี่ยคุณชัยรันครับก็อย่างที่บอกว่าพอวัยรุ่นกับวัยรุ่นเวลามีเพศสัมพันธ์ว่ามีบุตรขึ้นมาถูกไหม
ครับ ครับ
สิ่งที่ผู้ชายมักจะพูดเสมอคือเธอไปเอาออกซะ
ใช่
นี่แหละคือต้นต้นตอตรงนี้แหละนี่แหละที่
อันนี้คือเรื่องน่าเศร้าไงที่ผมบอกว่ามันมันมันไม่ใช่ปัญหาที่ผู้หญิงจะต้องแก้อยู่ฝ่ายเดียว
ใช่พอผู้ชายบอกก็ไปเอาออกซะก็คือเนี่ยปัญหาการทำแท้งที่
นะครับ ครับ
ที่มันมีปัญหาตามมาที่เมื่อกี้เราได้ผมได้เรียนให้ท่านหม่อมหลวงปรียพรรณทราบว่าปัญหาเนี่ยมันจะเกิดจากข้อนี้
ครับ
นะครับ
และที่สำคัญเนี่ยเด็กก็ส่วนใหญ่จะคิดว่าการมีเพศสัมพันธ์เพียงแค่ครั้งเดียวไม่ท้อง
ด้วยเหตุผลอย่างนี้ฮะคุณชัยนันท์ด้วยจาก
ครับ
จากจากสถิติที่เราจะมองเห็นว่าพอดีผมทำเรื่องศึกษาในเรื่องของผู้สูงอายุส่วนหนึ่งเหมือนกันก็มองว่า
ครับ
เขามองว่าหนึ่งมาจากอะไรฮะ กินยาคุม
อ่าฮะ
กับใช้ถุงยาง
ครับ
แต่พอนานๆเข้า นับวันเอาอะ
นับวันแล้วก็พลาด
หลังจากมีมีไม่มีประจำเดือน
ครับ
ก็ไม่น่าเป็นไรก็เลยไม่ใช้ถุงไม่ใช้ไม่กินยา
ครับ ครับ
เนี่ยฮะคือปัญหาที่ตามมา
ครับสถิติอันนะฮะที่ผมพบนะฮะก็คือวัยรุ่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้ที่บ้านเพื่อนแล้วก็บ้านตนเองในการมีเพศสัมพันธ์ อันนี้คือสิ่งที่น่ากลัวเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ปกครองก็ต้อง อย่าปล่อยให้เด็กอยู่บ้านหรือว่าไปอยู่บ้านเพื่อนโดยลำพังโดยที่ไม่มีผู้ใหญ่อยู่นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือ ห้าสิบห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช้ถุงยางอนามัยเพราะคิดว่าขัดกับความรู้สึกทางเพศ อันนี้คือสถิติที่น่ากลัวเพราะว่าเด็ก ขาดความรู้ในเรื่องเพศศึกษา เหมือนอย่างที่ท่านหม่อมหลวงปรียพรรณพูดในช่วงแรก
คือยังไงเดียมันขาดแค่ส่วนหนึ่ง
ครับ
นะฮะอ่ะแล้วก็อารมณ์พาไป
อารมณ์พาไป
นะฮะอันนี้ก็ต้องปฏิเสธกันไม่ออก
นะครับ ที่ที่อารมณ์มันพาไปเพราะอะไรนะฮะมันจะมาเจอต้นตอปัญหาที่เกิดจาก
ท่านเน้นหน้าดูนะที่อารมณ์พาไป
ฮะ
<laughs> โอเคเชิญ
นะฮะ เกิดจากภัยอินเทอร์เน็ต อันที่สองเกิดภัยจากคนใกล้ตัว
คือคืออย่างนี้คุณไชยนิรันดร์ด้วยท่านผู้ชมทางบ้านครับเราจะเห็นว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเว็บไซต์โป๊เนี่ยหรือเว็บไซต์ลามกเนี่ย
อินเทอร์เน็ต ครับ ครับ
ทางทาง ไอ ซี ที เนี่ยพยายามบล็อกนะ
ครับ
แต่การบล็อกเนี่ยมันไม่ไม่ได้ผลเท่าที่ควร
เขาไปจดโดเมนอยู่ต่างประเทศอาจารย์
เพราะ เพราะใช่คือพยายามของเราเองก็พยายามพยายามบล็อกในเรื่องพวกนี้อยู่
ครับ
แล้วปัญหามันเกิดขึ้นว่าคือเพราะเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตเนี่ยมัน มันเล่นง่ายขึ้นนะ
ครับ
โดยเฉพาะปัจจุบันนี้ดูทางโทรศัพท์
อ่าฮะ
ถูกไหมแล้วก็ยังมีเรื่องที่บอกไงคุณไชยนิรันดร์เรื่องของ
ครับ
sex phone ที่ที่มีการเสียเงินที่
ทุกวันนี้ก็แลกกับบัตรเติมเงินนะ
จำได้ คุณจำได้ไหมที่คุณเคยเราเลยนำเสนอทีนึงไง
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกคุณเคยดิเรานำเสนอใช่ไหม
เอ้า รายการรายการโธ่คุณจะคุณจะปฏิเสธอย่างนั้นคือคือเราเคยพูดประเด็นว่ามันมีจากเรื่องของเติมเงินจากเรื่องของ sex phone ตรงนี้แหละมันเป็นจุดล่อแหลมที่ทำให้วัยรุ่นเองเนี่ยอยากรู้เป็นวัยที่อยากรู้อยากเห็น
อ่าโอเค ครับ ครับ สถิติผมที่ผมเจอนี่คือเด็กอยากหารายได้และเห็นว่าช่องทางนี้คือมันไม่ได้เสียหายอะไรเพราะเราก็ไม่เคยรู้จักหน้ากันแค่คุยโทรศัพท์กัน
แล้วก็จบกันไป
ก็เลยจบกันไปไอ้ตรงนี้ก็เลยเป็นปัญหาที่น่ากลัวที่ก็ต้องรอการแก้ไขอยู่นะครับ
ครับ
แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงเนี่ยคือปัญหาที่ท้องเนี่ยส่วนมากกลับเกิดกับเด็กที่เรียนดี เรียบร้อยเป็นส่วนใหญ่
ทั้งนี้เพราะว่าเขาขาดประสบการณ์ด้านความรัก
ครับ
คือคือตรงนี้ยังยอมรับว่าเด็กเรียนเนี่ยยังเหมือนกันในละครถูกไหม
อ่าฮะ
นางเอกเป็นคนตั้งใจเรียนแล้วก็มาพลาดมาเจอคนไม่ดีถูกหลอกไปนะอันนี้สมมุติในในนิยายนะฮะอ่า
ครับ อ่าฮะ นะครับ สถิติของเมืองไทยเนี่ยตอนนี้อยู่อันดับสองของอาเซียนเลยนะอาจารย์ นะครับรองจากประเทศอะไรไหมฮะ ผมพูดไม่ได้
ประเทศ
ผมไม่กล้าพูดรองจากประเทศเพื่อนบ้านเราเองนะฮะอันดับสองของอาเซียนนะครับ การมีเพศสัมพันธ์เนี่ยที่ไม่ได้ป้องกันเนี่ยทำให้วัยรุ่น สิบถึงยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์โดยเฉพาะโรคเอดส์สูงขึ้น จากเดิมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับมีเพียง สี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพียงไม่กี่ปีนะฮะขึ้นมาถึง แปดสิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์
คือคือประเด็นนี้เนี่ยอย่างเรื่องของโรคเอดส์เนี่ย
ครับ
นะครับขออนุญาตพอดีได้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 เคยมีโอกาสไปศึกษาเรื่องนี้นิดนึงแต่ก็ไม่ได้มากแล้วไปที่โรงพยาบาลอ่าอยู่ตรงแถวจังหวัดนนท์นะฮะ
ครับ
โรงพยาบาลที่ที่เกี่ยวเรื่องพวกนี้ คือต้องเข้าใจอย่างว่าวัยรุ่นเดี๋ยวนี้มองโรคคือโรคเอดส์เดี๋ยวนี้มันไม่ได้ว่าเป็นแล้วตายเลยนะคุณชัยนันท์
อ่าฮะ
เนื่องจากว่ามันมีการพัฒนาในเรื่องของการรักษา
ครับ
มีถ้าคือสังเกตบางคนเป็นโรคเอดส์เนี่ยอยู่ได้เป็นสิบปีก็มีนะ
อยู่ที่การดูแลตัวเอง
คือยา
ครับ
คือถ้ายาถึงสุขภาพดูแลดี ก็ไม่มีปัญหาแต่โรคเอดส์เนี่ยมันนำไปสู่ในเรื่องของโรคที่จะตามมาพวกโรควัณโรคโรคปอดเพราะพวกนี้มันเป็นเรื่องโรคเอดส์นี่มันปฏิเสธไม่ได้มันเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันบกพร่อง
ครับ วัณโรคแล้วก็ทำให้ ครับ
นะครับก็นำไปสู่ในเรื่องเนี่ยโรควัณโรคที่เมื่อก่อนมันไม่เคยมีแล้วกลับมามี
ครับ ครับ
ในขณะที่วัยรุ่นเองก็ไม่เข้าใจว่าว่าไอ้โรคนี้มันมันมีอย่างไงสาเหตุอย่างไง
ครับ
นะครับ
และจากการวิจัยเนี่ยนะฮะยังพบว่าเด็กไทยเมื่อพบปัญหาอันดับแรกเนี่ยคือปรึกษาเพื่อน อันดับที่สองเนี่ยค้นหาข้อมูลเองทางอินเทอร์เน็ต จะไม่ค่อย
เดี๋ยวนี้เยอะมาก
จะไม่ค่อยปรึกษาที่บ้านหรือครอบครัวหรืออาจารย์เลย
คือ ปรึกษา ก็ไปหา อา
อ่า
อาเหมือนกันเป็นญาติอาอา
อากูอากูนะฮะ
อา อากู
แต่สิ่งที่เราพบอีกอันนึงฮะก็คือพอมีปัญหากับตัวเองเนี่ย จะไม่ปรึกษาคนในบ้านนี่คือปัญหาที่พบเลยนะฮะ
เก็บตัวเลย เรื่องนี้คือคือเก็บตัวเลย
ใช่ เพราะว่าเด็กเนี่ยคุยกับที่บ้านไม่รู้เรื่อง
ก็ คือไม่กล้าคุยอ่ะเพราะว่าพอมีหรือตั้งครรภ์ขึ้นมาก่อนวัยแล้ว
ครับ ครับ
มันไม่มีใครกล้าคุยกับคุณไชยรันก็อย่างที่บอกว่าประเด็นตรงนี้พ่อแม่ต้องเข้าไปสังเกตอาการ
อ่าฮะ
ของลูกนะครับ
ครับ ก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็น จากการสำรวจเนี่ยถือว่าน่ากลัวมากๆนะครับ แล้วรู้ป่ะทำไมวัยรุ่นถึงคุยกับที่บ้านไม่รู้เรื่อง ตะกี้ผมทิ้งไว้ช่วงท้าย
ก็อย่างที่บอกอะว่ามันคนละ culture
อ่าฮะ
คนละ มันสื่อกันด้วยอะไรฮะคนละวัยถูกไหมคนละมุมมองทีนี้อย่างที่ท่านหม่อมหลวงปรียพรรณบอกว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยอัปเดตหน่อยคือหมายว่ารู้จักทันสมัยถูกไหม
ครับ
คือบางอย่างเนี่ยต้องยอมรับว่าคุณพ่อคุณแม่บางอย่างก็เล่นสื่อทางอินเทอร์เน็ตก็ไม่เป็น
อืม
นะบางบางทีบางครอบครัวเนี่ย คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ส่งลูกหลานเนี่ยไปอยู่กับตายาย
ครับ
ซึ่งมันเป็นการการวางวาง section คือมันห่างซึ่งคนแก่
ห่างเกินไป
ยอมรับว่าตายายเนี่ยก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรพวกนี้
ครับ
แล้วเด็กเนี่ยมันเกิดการอะไรเทคโนโลยีมันมันมันค่อนข้างที่จะไวถูกไหม
อืม
เล่นสื่ออินเทอร์เน็ตทางอะไรทางโทรศัพท์
ครับ
แล้วคุณสังเกตนะครับเด็กสมัยนี้คุณชัยรันท่านผู้ชมทางบ้านเด็กนอนดึกนะ
ตีสองตีสาม
นอนกันทีตอนที่สองที่สาม
ก็ไม่มีใครเข้าไปคุมฮะเพราะว่าพ่อแม่หลับแล้วเพราะทำกลับมา
เพราะว่าพ่อแม่ก็ไม่ได้ใส่ใจนี่แหละคือนี่คือคือเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงคุณชัยรัน
กลับมาพ่อแม่ก็เหนื่อย ครับ
เพราะว่าเด็ก เล่นกันเนี่ยนอนทีสองทีสามนะฮะแล้วพอจะมาตื่นกันนู่นยันเที่ยง
ครับ
ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เอาไปทำงานแล้ว
ล่าสุดผมไปเจอเด็กอยู่กลุ่มหนึ่งเขาบอกทุกวันนี้นะถ้าเกิดไลน์เข้าปุ๊บเขาตื่นทันทีเลย ตื่นมาคุยไลน์ตีหนึ่งตีสองตีสาม
เขาเปิดติ๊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 ดนะฮะ
ครับ ครับ
สิ่งที่ตามมาคือโรคมะเร็ง
<laughs> ผมเจอปัญหานะฮะทำไมวัยรุ่นถึงคุยกับที่บ้านไม่รู้เรื่องเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยมีวัฒนธรรมแปลกๆเป็นของวัยรุ่นเอง
ครับ เพราะ
วัยรุ่นไม่ชอบอยู่บ้านวัยรุ่นไม่ชอบไปไหนกับพ่อแม่แต่ชอบไปไหนกับเพื่อน นะครับและที่สำคัญคือ เด็กวัยรุ่นกลุ่มใหญ่นะครับชอบมองว่าคนรอบตัวหรือคนที่บ้านเนี่ยโง่แล้วก็ไม่เข้าใจพวกเขา
ก็ผมบอกแล้วมัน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 เป็นมันเกิด
ไอ้นี่คือสิ่งที่น่ากลัว
ความห่างของชนชั้น
ครับ
ทีนี้มันอย่างนี้ในประเด็นนี้คุณชัยรันครับอย่างที่บอกว่าวัยรุ่นมันติดเพื่อน
อ่าฮะ
พอเขาติดเพื่อนปุ๊บเนี่ยเขาเขาเขาจะมองว่าถ้าเขาอยู่บ้านเนี่ยเป็นพวกหัวโบราณเพื่อนจะบอกโอ้ยหัวโบราณอยู่บ้านทำไรนอนอ่านหนังสือ
ครับ เขาบอกเลี้ยงแกะ
เอ่อ
<laughs> อยู่บ้านเลี้ยงแกะ
ถูกไหมซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ย
ครับ
ก็อย่างที่ ท่านหม่อมหลวงพูดนะว่ามันต้องหากิจกรรม
ครับ
โดยที่แต่อย่างหนึ่งนะที่ที่กิจกรรมมันต้องใช้เงินนะคุณชัยรัน
อ่าฮะ
ซึ่งเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับอย่างไอการที่จะไปเรียนพิเศษก็ใช้เงินเยอะนะ
ครับ
เรียนเปียโนเรียนว่ายน้ำอย่างที่หม่อมพูดเนี่ย
ครับ มันต้องใช้เงินเป็นหมื่นนะครับ
เดือน เป็นหมื่นนะ
ปัญหาที่วัยรุ่นคุยกับที่บ้านไม่รู้เรื่องอีกข้อหนึ่งนะฮะที่ผมพบเนี่ยก็คือเด็กวัยรุ่นเนี่ยมีโลกส่วนตัวเป็นของตัวเองก็คือจะมีโลกอินเทอร์เน็ต
ด้วยวัยของเขาเองอะ
ใช่ครับเพราะเด็กพวกนี้มีอะไรก็จะหาข้อมูลจากในอินเทอร์เน็ตอย่างเดียวไม่
ก็คุณเห็นไหม
ไม่ปรึกษาใครเลย
ในประเด็นนี้โลกส่วนตัวเนี่ยก็คือหมายความว่าก็จะมีไลน์กลุ่ม
ครับ ครับ
ถูกไหม
ใช่
ปัจจุบันนี้เป็นไลน์กลุ่มเลยแล้วก็มีเรื่องของ
อืม
Instagram เข้ามาเกี่ยวข้อง
อ่าฮะ
มี Facebook
ครับ
ถูกไหมแต่ Facebook เดี๋ยวนี้น้อยลงละมามา
ผมผมผมมี PowerPoint หน้าต่อไปนะฮะแล้วลองดูนะฮะว่าโลกอินเทอร์เน็ตที่เด็กวัยรุ่นเนี่ยขาดไม่ได้อ่าเสียดายกระโดดไปหน้านี้แล้วนะ
อ่าเช่น นะฮะ
นะฮะ อุปสรรคที่ทำให้ เด็กๆเนี่ยคุยกับที่บ้านไม่รู้เรื่องเนี่ยเป็นความคิดแล้วก็ความกลัว เด็กอ่ะ คิดว่าที่บ้านเนี่ยอยากให้เรียนไม่อยากให้มีแฟนนะครับแล้วก็คิดว่ายังเด็กอยู่จะมีแฟนไปทำไมคิดว่า ไม่เข้าใจเราหรอกเด็กเนี่ยชอบคิดว่าผู้ใหญ่ไม่เข้าใจเราหรอกนะฮะแล้วก็คิดว่า จะโดนดุ จนเปลี่ยนเป็นความกลัวแทนที่พอมีปัญหาจะปรึกษาที่บ้านพอกลัวมากๆก็เลยกลัวคิดว่าจะต้องโดนโดนดุก็เลยทำให้ไม่ได้ปรึกษานะครับและที่กลัวอย่างก็คือกลัวว่าแม่จะว่าการมีความรักเนี่ยทำให้เสียการเรียนนะครับแล้วก็กลัวแม่จะรู้ว่ากำลังอยู่ในความรักนะฮะแล้วกลัวว่าแม่จะรู้ว่าเรากำลังมีปัญหาอกหักหรือเสียใจนะฮะหรือพลาดพลั้งหรือว่าท้องเนี่ยนะครับแล้วก็รู้ว่า อันอันสุดท้ายเนี่ยที่กลัวอยู่อันดับสุดท้ายเนี่ยกลัวแม่รู้ว่าเบี่ยงเบนทางเพศ
คือประเด็นตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่เราเห็นใน
ครับ
PowerPoint ท่านผู้ชมทางบ้านเราเห็นว่าในตรงนี้ ถ้า <coughs> เรามองดีๆเนี่ย ที่คุณไชยนิรันดร์ได้กล่าวมาทั้งหมดเนี่ย
ครับ
มันเป็นลักษณะคำสอนที่พ่อแม่เนี่ยมักจะพูดกับลูกเสมอ
ว่า
ว่าเนี่ยคิดว่า ทำไมรีบมีแฟนทำไม
ใช
ถูก่ไหมเธอยังเรียนอยู่นะลูกยังเรียนอยู่มีแฟนเนี่ยเรียนเมื่อไหร่ก็ได้จบก็แล้วคือสิ่งเหล่านี้มันจะถูกกรอกหูอยู่ตลอดเวลา จนกระทั่งเด็ก อยู่กับครอบครัวปุ๊บพอไปอยู่กับเพื่อน มันก็มีพฤติกรรมที่แตกต่างกันนะพอมันแตกต่างคุยกันไม่รู้เรื่องบอกก็แม่เธอหัวโบราณนะพ่อเธอหัวโบราณ
อืม
เพราะว่าเด็กจะได้ยินคำเหล่านี้หมดในในในงานในงานวิจัยที่คุณไชยนิรันดร์เอามาเนี่ย
แต่โลกปัจจุบันมันเปลี่ยนนะอาจารย์เท่าที่ผมไปประสบเนี่ยนะฮะ
ว่า ครับ
อาจารย์รู้ป่าวว่าผู้ใหญ่เราเองชี้นำเด็กตั้งแต่ยังวัย พอเด็กอนุบาลไปเรียนบางทีแซวหลานลูกหลานตัวเองแล้วว่าเป็นไงไปเรียนมีแฟนหรือยัง อาจารย์เคยประสบไหมเรื่องนี้ มีนะฮะแล้วก็ค้นพบเจอวิจัยเจอด้วย
คือ คือคือมองมันเป็นงานวิจัยใช่คือมันเป็นการมองที่ลักษณะที่ที่ยอมรับอย่างหนึ่งคือนอกจากในครอบครัวที่ชอบไปกระเช้าแย่
ครับ ใช่ฮะ
อนุบาลหนึ่งนี้ก็จีบกันละ
ก็นี่ไงมันเป็นการชี้นำร่องให้เด็กชินกับว่าต้องมีความรักไง
ทั้งทั้งที่ทั้งที่ทั้งที่ ทั้งที่ที่เด็กบางทีบอกอะไรล่ะ
ครับ
คือไปจับคู่ให้โดยโดยปริยายอันที่หนึ่งสองปัญหานี่มันเกิดขึ้นคุณไชยนิรันดร์ท่านผู้ชมทางบ้านและท่านฟังครับ มันเกิดขึ้นจากสื่อโดยเฉพาะภาพยนตร์
อ่าฮะ
คุณสังเกตอันนี้เรื่องจริงเลยผมมองเนี่ย หนังณปัจจุบันเนี่ย เด็กอายุเพียงแค่ม สี่ ม ห้า
หนังอะไรฮะ
ภาพยนตร์ที่ฉายในช่องเจ็ดช่องสามหรืออะไรขออนุญาตที่เอ่ยนะครับ
อ๋อในฟรีทีวีในทีวีต่างๆ
ในในทีวีต่างๆเนี่ย
ครับ
ผมถามนางเอกอายุเท่าไหร่
เดี๋ยวนี้เหรอฮะก็จะอยู่ที่ประมาณสิบแปด
อ่า สิบสิบสิบเจ็ดสิบแปดครับเรียนม
ครับ
สี่ ม ห้าเป็นนางเอก
ใช่ครับปัจจุบันนี้
แล้วหนังก็เข้าใจสร้างนะฮะ ไปเจอพระเอกวัยนะฮะวัยรุ่นพ่อ
อ่าฮะ
อ่ารักต่างวัย
อ่า
ถามว่าไอ้นี่มันสะท้อนถึงสังคมความความนะ ความความเบี่ยงเบนในด้านความคิดคุณไชยนิรันดร์หมายความว่า เด็กมันไม่ได้คบในวัยเดียวกันถูกไหม
ปัญหาหลักที่เด็ก
เพราะหนังเป็นการนำสื่อไป
ปัญหาที่เด็กไม่คบในวัยเดียวกันเนี่ยก็มีอยู่สองอย่างนะฮะที่ผมค้นพบ
ปัจจัยคือเงิน
อันดับแรกไม่ใช่ฮะอันดับแรกที่พบเลยนะอาจารย์โรจนศักดิ์คือเด็กขาดความอบอุ่นพอคบผู้ใหญ่เนี่ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยอบอุ่นกว่าก็เลยไปมีแฟนที่เป็นผู้ใหญ่
อืมครับผม
บางคนยังเรียนอยู่ในชั้นมัธยมแต่มีแฟนในชั้นระดับทำงานแล้วนะวัยทำงาน
แถม
อีกอันนึงก็อย่างที่อาจารย์โรจนศักดิ์พูดก็คือเด็กเนี่ยต้องการสร้างบันไดหรืออนาคตให้กับตัวเองนะครับก็เลยคบคนที่มีอนาคตมีวัยทำงานอย่างน้อยฉันเรียนอยู่มหาลัย แฟนมีหน้าที่การงานที่ดีก็ซื้อรถให้ใช้ซื้อโทรศัพท์ดีๆให้ใช้แล้วก็มีเงินให้ใช้รายเดือน
อ่าอีกส่วนหนึ่งก็ขออนุญาตอันนี้มองเห็นต่างนิดหนึ่งระดับหนึ่งคือจากที่ผมเองในการสอนในระดับมหาลัยเหมือนกัน
ครับ อ่าครับ
คือบางอย่างเนี่ย คือเด็กในวัยเรียนโดยเฉพาะวัยอุดมศึกษานะฮะปีหนึ่งปีสองปีสามเนี่ยเราจะเห็นว่าอย่างล่าสุดก็จะมีเรื่อง
อ่าฮะ
Facebook ออกมาที่มีอะไรดาวนะฮะ มีเป็นเรื่องเพศสัมพันธ์กับรุ่นพี่
ครับ
คือคือคือจะมองอย่างนี้ว่าที่ผมกำลังพูดว่าเด็กในระดับในระดับวัยอุดมศึกษาเนี่ยที่เขาคบผู้ใหญ่กว่าเขามองว่าผู้ใหญ่หนึ่งอย่างที่คุณใช้อะไรนะพูดว่าให้ความอุ่นนั้นใช่ถูกนะสองคือที่ตามมาคือความ หรูหรา
อืม
นะได้กินดีได้เที่ยวดีได้อะไรทุกอย่างเป็นเฟอร์นิเจอร์
ก็บอกไง ก็บอกไงฮะ
อยากได้หมด
คบเด็กวัยเดียวกันกินมาม่าฮะ
ถูกไหม
คบเด็กอย่างพี่เนี่ยกินสเต็กทุกมื้อ
นะ จ้า แสดงว่าพี่หนึ่งนี่พี่พี่เป็นคนมีแต่ให้
<laughs> ครับผมมีแต่ให้ฮะผมดูแลน้องๆดีฮะ
อ่ะอันที่สาม
ครับ
ก็อย่างที่บอกว่าทำไมเด็กถึงมองวัยวัยผู้ใหญ่เนี่ยเป็นเป็นเป็นไม่เขาไม่ได้มองเป็นคู่ชีวิตหรอกคุณชัยรันเท่าที่ผมคุยเนี่ยหรือได้ได้ถามในในในการที่เราบางทีเราไปสอนแล้วคุยกับนักศึกษาว่าทำไมทำไมเด็กวัยนี้ถึงพยายามมีแฟนแก่ๆ
ครับ อืม ครับ
เขาบอกว่าก็อาจารย์คบมาทั้งปัจจัยคือเงิน
อืม
ทั้งความหรูหราได้นั่งรถคบไปเดียวกันขึ้นรถเมล์
อ่า
นั่งแท็กซี่เขาบอกอยู่ดีมีรถเก๋งมารับหน้า
มหาลัยโอ้ยเท่จะตาย
มหาลัยเท่จะตาย
บางคนซื้อรถให้ใช้ด้วย
ถูกไหมมีอยากจะได้ของก็ได้อยากจะได้ iPhone หก iPhone ห้า iPhone สี่
ครับ
นะฮะถ้ามาพวกเราก็ iMobile
<laughs> เออสำหรับอาจารย์นะไอโมบายสำหรับผมไม่ใช่ฮะ
<laughs> เอาละครับอ๋อ
ขอภาพต่อไปเลยนะฮะ <laughs> อยากจะเล่นนะฮะภาพต่อไปครับ
<laughs> กระแสกระแส
ครับก็ถือว่าเป็นปัญหาที่ต้องตระหนักนะฮะแล้วจริงๆผมก็อยากจะ ให้เด็กๆเนี่ยรู้จักนะครับปัญหาที่พวกวัยรุ่นเนี่ยวิ่งหาความรักเนี่ยเป็นที่พึ่งนะครับตะกี้เราก็พูดไปคร่าวๆนะครับก็คือไม่สามารถพูดคุยปัญหาหรือระบายให้กับคนทางบ้านได้นะครับเพราะคนละวัยแล้วก็คนละภาษาคนละความคิดสาเหตุเพราะวัยรุ่นปัจจุบันเนี่ยคิดว่าตัวเองฉลาดกว่าคนที่บ้านนะครับที่บ้านเนี่ยคือโง่เลยนะครับขาดที่พึ่งทางใจนะครับก็เลยต้องมีแฟนที่อายุเยอะกว่านะครับอย่างที่คุยกันตะกี้นะครับเพราะ
ครับ
พวกเด็กวัยรุ่นเนี่ยขาดความอบอุ่นทำให้ต้องการได้รับความอบอุ่นมากเกินนะครับสาเหตุสังคมปัจจุบันเนี่ยก็คือพ่อแม่เนี่ยต้องดิ้นรนทำงานเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวนะครับอันก็คือขาดอิสระหรือได้รับมากเกินไปบางคนเนี่ยขาดบางคนก็รับมากเกินไปนะครับอีกอันหนึ่งก็คือ สังคมพาไปก็คือมีการแข่งขันนะฮะมีการทำสถิติทำแต้มแล้วก็การมีแฟนกับมีกิ๊กถือว่าเท่
ก็เนี่ยคือคือคือเป็นความคิดของของเด็กอ่ะถูกไหมที่ว่า
ครับ
ว่าความคิดอย่างเงี้ย ถ้าถ้าถ้าฉันอยู่กับบ้าน
อ่าฮะ
ถูกไหม
ครับ
ฉันก็ถูกควบคุม
ใช่ก็
แต่ถ้าแต่ถ้าฉันออกมาข้างนอกฉันก็สนุก
ใช่
คุณเห็นไหมว่าจากที่จากการสำรวจเห็นไหมเราต้องมีแฟนเหงา
นี่ อาจารย์อย่าเพิ่งพูดข้อสุดท้ายดิเนี่ยผมห่วงมากเลยข้อสุดท้ายนี่ผมสำรวจมาได้นะอาจารย์ผมมีความภาคภูมิใจมาก
เออเหงา เขาถึงบอกว่าคุณใช้รักแท้แพ้ใกล้ชิด
อันแรกเนี่ยคือเหงา ฮะเหงานะฮะอันที่สองบอกว่าการมีแฟนแล้วมีเพศสัมพันธ์คลายเครียด
อ่า อ่า ก็บางครั้งเนี่ย อันนี้ต้องตำหนิในเรื่องของสื่ออย่าง
ครับ ฮะ
บางทีไปไปโพสต์ในใน Facebook หรืออะไรก็ตามว่าการมีเซ็กทำให้นะฮะ หายเครียด
หายเครียด
คือบางอย่างเนี่ยผมก็เลยไม่เข้าใจว่าไอ้ตรงนี้มันจุดประสงค์คืออะไร
ครับ
วัยรุ่นก็เลยมองว่าอ่าการมีเซ็กตอนเช้าหรืออะไรเงี้ยก็เลยบอกอ้าวเซ็กก็ก็อย่างที่คุณใช้อะไรว่าผลสำรวจมาคือเซ็กแล้วคลายเครียด
ฮะ
แต่มันจะเครียดมันจะคลายเครียดแค่สิบห้านาทีฮะที่ตามมาคือเครียด
เครียดเครียดยิ่งกว่า
เครียดยิ่งกว่าทั้งชีวิตเลย
<laughs> นะฮะก็ต้องต้องมันนั่งตามหึงหวงกันเองนะและอีกอันหนึ่งคือบอกว่าการที่ไม่ไม่มีการที่จะต้องมีแฟนเนี่ยคือไม่ตกเทรนนะฮะอย่างที่เราคุยกันในช่วงแรกว่ามันเป็นกระแสนิยม
นะ เป็นกระแสนิยม ใช่
แต่อีกอันหนึ่งที่ผมเห็นแล้วผมตกใจแล้วผมได้สถิติ
ทำไมมันสนุก
วันที่ได้สถิติหม่อมหลวงปรียพรรณ ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะท่านก็นั่งหัวเราะแล้วท่านบอก มันจริงๆนะหนึ่ง เด็กวัยรุ่นคิดเลยว่าการมีแฟนเนี่ยคือมัน การมีเพศสัมพันธ์คือมันแล้วก็สนุก
มันพะยะค่ะ
<laughs> ตรงนี้เป็นสถิติที่เห็นแล้วตกใจนะอาจารย์โรจน์
แต่ทั้งหมดเนี่ยนะครับท่านผู้ชมเราจะเห็นได้ว่าจากตรงจุดนี้เนี่ยเราจะแก้ยังไงล่ะว่า
ครับ ครับ
ทำอย่างไร ก็อย่างที่บอกว่าปัญหาที่ตามมาการที่จะแก้ให้เด็กไม่ให้เหงาไม่ให้เครียดไม่ให้ตกเทรนหรืออะไรก็ตามสิ่งเหล่านี้มันมันมันสะท้อนให้เห็นนะว่า
ครับ
สังคมมันกำลังถูกอะไรฮะ ถูกการปล่อยละเลยไม่มีการสั่งสอนฟ้อนเฟะคือพูดง่ายๆว่า
อืม
เรื่องเซ็กเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ธรรมชาติ
ครับ
ผมขออนุญาตนิดหนึ่งอย่างอย่างปัญหาที่ตามมาอย่างกรณีอย่างเรื่องฝากนิดหนึ่งก็คือเรื่องของปาร์ตี้
ปาร์ตี้
วัยรุ่นมักจะจัดปาร์ตี้อยู่แต่สม่ำเสมอ
แล้วรู้ป่ะจัดกันที่ไหน
อันนี้ ห้องสมุดมั้งคุณใจรัน เชิญครับเชิญ
อ่ะทำไมต้องโยนให้ผมต้องชอบโยนในเรื่องที่มันมีประสบการณ์มาให้ผมอยู่เรื่อยเลยนะฮะ
ในมุมมองที่คุณ
วัยรุ่นเนี่ยชอบจัดปาร์ตี้จะไม่จัดที่ห้องหอเพื่อนนะ
โรงแรม
จะไปจัดกันตามโรงแรมแล้วก็จะเป็นกลุ่มโรงแรมที่เปิดโอเพนแม้กระทั่งร้านคาราโอเกะปัจจุบันนะครับ
ซึ่งตรงนี้ผลที่ตามมาอย่างหนึ่งมันเกิดมีเพศสัมพันธ์ขึ้นมาได้เกิดที่วัยใสเรื่องนี้หมายว่าก็คือการมั่วยาเสพติด
ครับ
ซึ่งมีผลและมีส่วนมากเลยที่ทำให้เด็กทุกวันนี้เกิดปัญหาเรื่องนี้ตามมานะครับ
ครับ งั้นเดี๋ยวเราพักเบรกกันก่อนนะครับตะกี้เราก็นำเสนอในเรื่องประเด็นและปัญหาต่างๆนะครับพบกันช่วงหน้าครับช่วงสุดท้าย
ครับในช่วงสุดท้าย